ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อพลากรนะครับ ตอนนี้ก็เป็นอาจารย์อยู่ที่มอครับ เหตุผลที่เลือก Jolion นะครับ ก็มี 2 ปัจจัยหลักๆนะครับ ก็คือปัจจัยภายในกับปัจจัยภายนอก ปัจจัยภายในก็คือตัวผมเองนะครับ ที่ ผมเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับ อยากจะได้รถยนต์คันแรกสักคันนะครับ แล้วก็อยากได้รถที่คุ้มค่านะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือรูปลักษณ์ภายนอกดูสวยนะครับ ดูทันสมัยนะครับสำหรับ HAVAL JOLION ก็คือตอบโจทย์ผมทั้งหมดนะครับ แล้วก็สำหรับปัจจัยภายนอกเนี่ยก็คือเรื่องของแบรนด์นะครับ Great Wall Motor เนี่ยถึงแม้ว่า จะเป็นแบรนด์ใหม่ในไทยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเขามีประสบการณ์มามากกว่า 30 ปีนะครับที่ต่างประเทศนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือศูนย์บริการที่จะเปิดที่หาดใหญ่นี้นะครับ ก็แน่นอนครับว่าทำให้ผมเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้น แล้วก็พอถึงระยะเวลาตรวจเช็คสภาพก็จะมาที่ศูนย์นี้ครับ ฟังก์ชันที่ชอบเป็นพิเศษนะครับ ก็จริงๆเราก็ชอบทุกฟังก์ชันเลยนะครับ โดยเฉพาะตัว หน้าจอ display ตรงกลางครับใหญ่มากนะครับทำให้แล้วก็กล้อง 360 องศาชัดมากๆเลยครับทำให้สะดวกในการถอยจอดหรือเข้าจอดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของ การประหยัดน้ำมันโดยเฉพาะในโหมด EV อะครับตอนช่วงความเร็วต่ำๆครับผม ครับสำหรับผมจริงๆแล้วนะครับผมไม่ได้ลอง test drive ผมจอง ทางออนไลน์โดยเฉพาะเลยนะครับถ้าสมมุติว่าใครสนใจแล้วก็ลองเปิดใจดูนะครับสำหรับแบรนด์ใหม่น้องใหม่จริงๆนะครับสำหรับออปชั่นครบนะครับสวยด้วยนะครับ